ไหมว่าการที่เรามุสาน่ะมันผิดศีลเด็
<laughs> มุสามุเสอะไรล่ะ
ไม่อยากจะพูดเลยเจ๊เขาแบบเงินเยอะมากเอาจริงๆเป็นอาพี่แพรรี่เป็นคนที่แบบบริหารเงินเก่งมากเอาพูดตรงๆเลยนะ
เออจะอวยเมียละหนึ่ง
เออ ไม่อันนี้คือจริงๆแบบจากการที่อยู่ด้วยมานะเจ๊เป็นคนที่แบบบริหารเงินเก่งมากแบบเงินอันนี้ก็คือแบบบัญชีนี้อันนี้ก็คือบัญชีนี้เงินใช้ก็แบบบัญชีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อวยเมียละ เออ
แล้วฝอก็เคยถามว่าเจ๊ทำไมแบบวันหนึ่งเจ๊ใช้เงินเยอะจังเขาก็บอกว่าโอ้ยใช้ไปเถอะตายไปก็เอาไปไม่ได้แล้วแกก็แกก็บอกว่าพูดเล่นแต่จริงๆอ่ะแกก็แบบ เงินเนี้ยถ้าไม่ถ้าไม่มีเงินเยอะจริงแกก็คงไม่มาใช้แบบนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแกก็แบบเป็นคนที่แบบบริหารเงินเก่ง
ไม่ใช่ก็บอกว่าใช้สิบเปอร์เซ็นต์ของที่หาได้
อืม อ่าอันนั้นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของแกนะหมดไปประมาณเกือบ หมดหลายบาทอ่ะ
อ้าวถ้าใช้เงินถ้าใช้แสนหนึ่งก็แสดงว่าหาได้ล้านหนึ่ง
อืม นั่นแหละ ไปทีไรเจ๊ก็หมดประมาณ ห้าห้าแสนอ่ะแกก็หาได้ประมาณห้าล้านกว่า
ไม่จริงค่ะไม่เคยใช้เงินเยอะขนาดนั้น
สาธุ
ไม่เคยหรอกห้าแสนบ้าละ
สาธุนาฬิกาเจ๊กี่กี่แล้วเจ๊นาฬิกาเจ๊อ่ะ
อ๋อลืมเอออันนั้นก็อันนั้นก็ทิ้งทวนไงออกจากวงการไงตอนนั้นเนี่ย
อื ม ออกตั้งนานแล้วนะ
<laughs> อันนั้นทิ้งทวนไง
รองเท้าก็ เจ็ดหมื่น
จะขายอยู่เนี่ยใครจะซื้อบ้าง
เออเจ๊ไหนฝนว่าตื่นมาจะถ่ายไม่เห็นรองเท้าเจ๊
ขายเลย ขายห้าหมื่นห้า
โอ้โหขาดทุนไปหมื่นห้า
ใครอยากได้ค่ะเดี๋ยวขายเลย มีกล่อง
ถ้าเป็นแม่ฝอก็แบบเออรองเท้าบ้าอะไรวะ
<laughs> ไม่วันไม่วันนั้นน่ะแม่คงจะด่าแล้วแหละวันนั้นน่ะ
อ่ะ เขาเขาถามว่าคิดยังไงกับซีรีส์สาธุครับจะบอกว่าอ่ะให้พี่แพรรี่พูดก่อนเจ๊
ดีมากอยากให้ทุกคนไปดู
จริงจริง
ซีรีส์เรื่องสาธุดีมากจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนไปดูแล้วมันจะได้แง่คิดเพราะว่าพูดอยากอยากจะพูดแบบไม่เกรงใจก็คือคนไทยทำบุญแบบไม่มีสติ
อืม
คนไทยทำบุญแบบหน้ามืดตามัวคนไทยเป็นคนขี้สงสารคนไทยเป็นคนหิวบุญแบบที่หนังพูดนั่นแหละจริงๆมันก็เลยแบบว่า
อืมอืมอืม
มันก็เลยแบบว่าจริงๆการการฝึกการให้ทานการอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องดีทั้งหมดนะมันไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีเพียงแต่ว่าการพอเราไปไปไปคิดแค่ว่า อ่าเรามี concept อะ mindset อะมันดีคือการให้การทำบุญการแบ่งปันแต่ว่า
อืม
พอเราไม่ได้คิดให้มันลึกไปว่าเออแล้วเงินที่เราทำอะมันไปไหนบ้างสิ่งที่เราทำอะมันไป support เอ่อองค์กรทางศาสนาหรืออะไรต่างๆที่เราอยากจะทำบุญน่ะมันไปถึงจริงไหมหรือว่า
อืม
โดยปลายทางแล้วมันไม่ได้ไปสู่สิ่งที่เราต้องการอยากจะเห็นเช่นทำบุญแล้วเงินมันไม่ได้ไปแบบไปอุดหนุนวัดทำให้วัดดีขึ้นพระปฏิบัติตัวดีพระเณรมีการศึกษาได้เล่าเรียนมันไม่ใช่แบบนั้นไงมันมันในทางกลับกันคือมันพอเงินที่มันมันถูกแบบถูกให้เหมือนให้ทิ้งอ่ะแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกตั้งคำถามอ่ะมันก็เหมือนกับกับการไปแบบ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้สิมันกลายเป็นเหมือนว่ามันไปรวมอยู่ในแหล่งที่มันแบบมุมมืดอะมุมอับอะ
อ่าอ่า อ่า
เออมันมุมมืดมุมอับแล้วมันทำให้คนที่จ้องจะหาประโยชน์จากวัดจากศาสนามันอาศัยอันเนี้ยมันอาศัยจุดอ่อนอันเนี้ย
อืม
ทำไม่ดีหรือไม่หรือต้องใช้คำว่าอะไรไม่หวังดีกับศาสนาคือเอาเงินบริจาคไปใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัวไปบำเรอบำรุงเรื่องส่วนตัวแต่ที่มันจะทำให้เกิดสาธารณประโยชน์มันก็ไม่เกิด
อ่าอ่าอ่า ใช่
ถูกป่ะ
แต่สำหรับฟอร์ดสำหรับฟอร์ดนะฟอร์ดคิดเห็นคิดเห็นว่า ใครใครดูสาธุแล้วดูตอนฉากหลงเจ้ไหมฟอร์ดนึกถึงเจ้แพรรี่
<laughs> อีบ้า อีฟอร์ด คนเขาอุตส่าห์ตั้งใจฟังอีบ้า
อ้าวเหรอหยอกเล่นซีรีส์ดีครับซีรีส์ดีมากชอบ
เนาะเก้าตอนน่ะดูจบหมดแล้วเลิศ
อืม อันนี้คือการอันนี้คืออันนี้คือการบริหารเงินที่ถูกต้องพี่แพรรี่ดีจริงค่ะ
อืม
แยกย้ายกันอยู่เหรอใช่ครับทะเลาะกันครับผมต้องแยกกันอยู่ ฟอร์ดก็แบบ
ไม่ใช่ค่ะทุกคนดิฉันอยู่ในห้องนอนดิฉันชาร์จแบตแล้วนางอ่ะนั่งอยู่ข้างนอกเดี๋ยวดิฉันก็ออกไปวิ่ง
พี่พี่ พี่เข้าใจไหมครับว่า
<laughs> อีฟอร์ดมึงไม่ต้องไปบิว
มันไม่ใช่บ้านเราอ่ะ
โอเคละหลานมาภาคสองเดี๋ยวให้ไปเล่น
มันไม่ใช่บ้านเราอะพี่พี่เราต้องเข้าใจนะว่าแบบ เราก็ต้องนอนข้างนอก อยากดูจริงๆนะครับ ทำออกมาดีมากใช่ครับสุดๆเลย พูดถูกต้องมากค่ะ
อืม
คนเมืองล้านนาสวัสดีครับผม
ต้องไปดูต้องไปดู
ต้องไปดูจริงครับต้องไปดู แต่ว่า
นะ
สาธุภาคสองอ่ะเพราะว่าเจ๊ต้องได้เล่นแน่นอน
ไม่ดิฉันดิฉันชอบตรงที่แบบว่า
ขอบคุณนะคะ
ดิฉันชอบตรงตรงที่แบบว่า
ใจ
ถ้าเราคิดให้ดีอะเราจะเห็นว่ามันมีการพยายามสร้าง story อะไรหลายๆอย่าง
อืม
เช่นสร้าง story เกี่ยวกับพระใช่ไหมเหมือนพระดลน่ะ มันจะมีสองอย่างนะถ้าคุณดูในหนังเรื่องสาธุคุณจะเห็น การสร้าง story เพื่อหาเงินก็คือหนึ่งสร้าง story กับพระเป็น
อืมอืม
กับสองสร้าง story กับพระตาย สร้าง story กับพระเป็นก็คือพระที่มีบุคลิกแบบที่คนแบบชอบอะก็คือแบบอาจจะดูแบบ คือ ปฏิบัติดีหรือไม่ดีอีกเรื่องนะแต่ขอให้ดูแบบผิวพรรณวรรณะดีพูดจา
อืม อ่า
ดีเอ่อพูดนุ่มๆเอ่ออะไรเงี้ยแล้วคนก็จะชอบคนจะอยากไปทำบุญเหมือนยันตะเหมือนนิกรอะไรเงี้ยคนจะชอบ
อ่ะ ใช่เหมือนเหมือนฟอร์ดฟังอย่างเงี้ยฟอร์ดก็ยังอยากทำบุญเลย
อ่านั่นแหละอันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสร้าง story โดยเอาพระ
อืม
พระเป็นน่ะมาเป็นจุดขายกับอีกอันหนึ่งที่หนังเรื่องสาธุทำให้เราเห็นคือการสร้าง story กับพระตายพระตายก็เช่นอะไรเช่นอ่าแต่ในแต่ในซีรีส์สาธุไม่ได้พูดถึงเช่น
อืม
แล้ว
อืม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 
ตายไปแล้วก็ไม่เผาเขาจะใส่โลงแก้วใส่อะไรไปแล้วก็ดึงคนเข้าวัดกับพระตายอีกอันหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์หรือพระอะไรเห็นไหม พระพุทธรูปก็ต้องมี story ถ้าเป็นพระเฉยๆอะไม่มีคนไหว้ต้องเป็นแบบ มีรัวมีรังผึ้งเออมีรังผึ้งมาเกาะหน่อยให้ดูแบบว่าเนี่ยองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวเลยมึงผึ้งมันอยู่ตรงไหนมันก็ทำรังได้ทั้งนั้นแหละ
ใช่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  อ่า ใช่หลวงพ่อพึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออหลวงพ่อผึ้งเออเออตลกนะนี่แหละเขาเรียกว่าการสร้าง story เพื่อ ทำไงก็ได้ให้มันเป็นจุดขายอะ
อืม
marketing มันเป็นเรื่อง marketing เหมือนที่ฉันขายทุเรียนเนี่ยดิฉันก็ต้องหาคนหล่อๆมาช่วยไลฟ์ขายอะไรเงี้ยเออมันคือ marketing
อืม ใช่มันแบบเราต้องมีจุดขายเนาะเจ๊เนาะ ใช่ไหมใช่ไหม
เห็นไหม เห็นไหมโดนรถชนอ่ะโดนรถชนก็แบบอ่าพยายาม
เจ๊ไป spoil หนังเขา
ฮะ
เจ๊ไป spoil หนังเขา
เฮ้ยไปดูชวนคนไปดูได้เพราะมันเข้าหลายวันแล้ว
อ๋อ
จริงเห็นไหมพอโดนพอมีอุบัติเหตุรถชนก็รีบเอาพระไปให้เลยอย่างเงี้ยเพื่อแบบจะชวนว่าเฮ้ยช่วยพูดให้หน่อยว่าที่รอดตายมาได้เนี่ยเพ่อหลวงพ่อนะเห็นไหมเออ
อืม อ่า เจ๊ไอ้คนเมืองล้านนาเขาบอกว่าครูบาแถวบ้านเลยจ้า
จริงๆโอ้ยดิฉันอยู่เหนือมาก่อนดิฉันรู้ครูบาบ่มแก๊ส
<laughs> เอ้ยเป็นยังไงอะเจ๊
ครูบาบ่มแก๊สก็คือครูบาที่แบบพยายามจะทำตัวเองให้แบบให้ดูศักดิ์สิทธิ์ดูขลังอะไรอย่างเงี้ยเอ่อวิธีที่ที่วิธีที่นิยมทำกันมากที่สุดเนาะตอนนี้ก็คือเช่นการเข้านิโรธสมาบัติ
อืม อืม
หรือไม่ก็ไปอยู่ในถ้ำไปเลยแต่ว่ามีมีในถ้ำโอ้โหโอ่อ่ามากยังกับกุฏินะครับมีติดแอร์ด้วยแต่คนไม่รู้หรอก อืม
เจ๊เขาบอกว่าอยากเห็นงานคู่มีไหมคะนานๆจะมาทีครับผม
มีจ้า
มีครับแต่ว่านานๆจะมาทีครับผม หลาน
นานๆจะมาทีฮะ
หลานม่าสาธุต้องไปดูหนับหนุนหนังไทยดีสุดๆบอก
หนังดีหนังดีจริง
หลานม่าเป็นหนังที่รู้สึกว่าไปดูหนังแล้วอ่ะมันกลับมาแล้วมันอ่ะยกเว้นหนังผีนะหนังผีกลับมาแล้วหลอนนะแต่ว่าหนังเรื่องหลานม่ากลับมาแล้วแบบอ่ะนั่งรถมากับพี่แพรรี่อ่ะยังยังแบบยังรู้สึกว่ายังต้องพูดถึงอยู่เลยอ่ะมันติดหูอ่ะมันติดตาติดอะไรมันดีมากคือสุดไปดู
มันเป็นหนังมันเป็นหนังสะท้อนวิถีชีวิตคนเนาะ
อืม
ว่าวิถีชีวิตที่ชีวิตชีวิตคนแบบ
ใช่
มันมันสะท้อนทั้งสองมุมนะ ทั้งคนที่
<laughs> ก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ทำให้เจ๊งอนได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงมันเป็นแบบหนังสะท้อนแบบคนสูงอายุก็ดูได้มันก็ให้แง่คิดอีกแบบนึงห่รือคนที่เป็นรุ่นวัยแบบรุ่นแบบลูกหลานอะไรเงี้ยไปดูก็จะได้แง่คิดอีกแบบนึง
ใช พี่ฟอร์ดครับโอมไปนอนแหละก่อนนะครับง่วงแล้วโอเคครับฝันดีครับคุณโอมโนหนึ่งนะครับ
เอออมหนุน
เป็นน่าจะเป็นน้องคุณสไปโนหนึ่งนะครับผม
เออ
เออ แหมแล้วคนดูอ่ะเยอะนะเจ๊สามร้อยห้าสิบอ่ะเขายังไม่นอนกันอ่ะ
เอามาดูฉันไง
อืม โอเคมีทอง
มันไม่ใช่ชื่อมีทองไม่มีไม่มีแมวบ้านฉันไม่มีแมวชื่อมีทองค่ะ
บ้านฟอร์ดอะแมวชื่อมีทองตัวแบบนี้เลยก็เลยเรียก ชินแล้วอ่ะเจ๊
ลูกมันชื่อสีทองที่มันหายไปอ่ะ
ต้องไปดูแล้วพี่ตุ๊กตักพี่ต้องไปดูนะพี่พลาด
อ่ามีคนชอบถามว่าทำไมเรียกเมียว่าเจ๊
พลาดไม่ได้เลย ฮะ
ทำไมเรียกเมียว่าเจ๊
ทำไมเรียกเมียว่าเจ๊เหรอฟอร์ดเคยไป
อะไร ไม่มี
ไม่ใช่เสียงคนเหมือนคนเคาะอะไรอ่ะ เมื่อกี้เจ๊บอกว่าอะไรนะทำไมถึงเรียกพี่แพรรี่ว่าเจ๊เหรอ พี่แพรรี่ออกมาเลยค่ะอุ้ยขนลุกเลยอะ บ่มแก๊สคืออะไรอ่ะเจ๊บ่มแก๊สคืออะไรอ่ะ
บ่มแก๊สก็คือรีบไงรีบอยากจะก็คือปกติอะครูบาจริงๆใช่ไหมครูบาที่เขาสายปฏิบัติทางภาคเหนือเขาจะ
อืม
ค่อยๆสะสมอบรมบารมีธรรม
อืม
บารมีธรรมก็หมายคือว่าค่อยๆบำเพ็ญค่อยๆปฏิบัติไปให้มีพรรษาแก่กล้าให้เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าครูบาที่แบบปฏิบัติจริงๆเช่นครูบาศรีวิชัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ครูบาขาวปีหรืออะไรเงี้ยคือมีธรรมะจริงๆแบบปฏิบัติจนชาวบ้านน่ะเลื่องลือกันว่าครูบาท่านเนี้ยเป็นผู้ปฏิบัติดีแต่ว่า ครูบาสมัยนี้หลายๆรูปก็คือเป็นครูบาประเภทว่าบวชพรรษายังไม่เท่าไหร่แต่ก็ตั้งตัวเองเป็นครูบาและ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยทั้งตัวเองศักดิ์สิทธิ์และอยากให้คนแบบนับถือบูชา
อ๋อกราบไหว้อะไรอย่างนี้เหรอเจ๊
อ่าทั้งทั้งที่ตัวเองอะยังไม่ได้มีบารมีธรรมมากพอคือยังไม่ได้แบบอบรมเขาเรียกว่ายังไม่ภาวนาไม่ได้ภาวนาภายในอย่างมากพออย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามจะ
อ่าอ่า อู้
ทำตัวเป็นอาจารย์
เจ๊แบบความรู้แน่นมากเลยอะ
เขาก็เลยเรียกว่าครูบาบ่มแก๊ส
จริง แบบถามอะไรเรื่องพระนี่คือเจ๊แบบแน่นมากพูดเลย
ฉันบวชมาสิบแปดปีนะ
เจ๊ติดปากไปเลยเออมีเขาถามว่าทำไมถึงเรียกเจ๊เพราะว่า
อย่าลืมไป
ไปออกงานงานนึงแล้วทีเนี้ยมันมีไอ้เขาเรียกว่าไงนะ นักแสดงอ่ะเขาไม่เรียกว่าเจ๊เออเขาก็เรียกเจ๊
อ่า ซีรีส์ซีรีส์ที่ดิฉันแสดงเป็นเจ๊เปียกไง
อ่าแล้วทีนี้เขาก็ไม่เรียกว่าพี่แพรรี่ว่าเจ๊ ทีนี้ฟอกก็เลยแบบเออไหนลองเรียกดิเรียกไปเรียกมามันก็แบบเออตอนแรกมันก็ตลกดีไปมาไปมาก็ชินไปเลยก็เลยเรียกเจ๊ไปเลยครับ
<laughs> สรุปก็คือฟอร์ดประกรณ์ก็คือเป็นเด็กซื้อของดิฉัน
ใช
เรามาสร้างคอนเทนต์เฉยๆจริงๆคือเราไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ว่า
่ อืม ใช่ครับจริงๆเราเป็นแค่แบบเจ๊เขาแบบให้ให้เราแบบมาขายทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องสร้างคอนเทนต์อะไรเงี้ยเพื่อตบทรัพย์
ใช่ ขนาดขนาดนอนเนี่ยเรายังนอนคนละห้องเลยดูที่นอนของฟอร์ดอะ หมอนใบหนึ่ง
<laughs> โอเคอ่าพูดแล้วนะ
อืม
อ่าพูดแล้ว
แล้วแล้วดูนะมีพัดลมให้พร้อมอ่ะมีแค่นี้อ่ะอ่ะฟอร์ดก็แบบ
โอเค อ่า
เสื่อพื้นหมอนใบฟอร์ดก็นอนได้เอาจริงๆแบบคือ
นี่
ที่ที่ทำมาเจ๊เขาก็แบบประมาณแบบเออคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเออก็เข้าใจอยู่
พูดแล้วนะ ถ้าเดี๋ยวมาเข้าห้องนอนโดน
เหมือนเหมือนให้มาอยู่บ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย นอนข้างนอกอาบน้ำข้างนอกโอ้โห
<laughs> เออใช่
เจ๊
นี่ให้นี่ให้มานั่งหน้าบ้านนี่ก็เป็นบุญแล้วนะ
นี่นี่ขาดมุ้งไม่ได้ขาดนะครับมุ้งแบบพับเก็บไว้อยู่พี่เดี๋ยวแบบจะนอนก็ค่อยกางอีกทีนึง
<laughs>
เนี่ยมันก็ลำบากตรงนี้แหละเออ แต่ก็อยู่ได้ไม่เป็นไร
ใช่ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเป็นผัวเช่าก็เป็นแบบนี้แหละ
เข้าใจอยู่
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
พูดซะน่าสงสารเลยมันคือมันคือจริงครับพี่ <sighs> ลำบาก
ว่าต้องหายว่าต้องหายเด้ว่าต้องหายเด้อ
เนี่ยจริงๆยิ้มนี่แต่แบบข้างในอ่ะมันแบบพังหมดแล้ว
มึงฟอร์ดมึงเอาลูกโลกทองคำไปเลย
ไม่เป็นไรหรอก เพื่อเงิน
เออดี
เขาขายทุเรียนเพื่อได้เงินวันละห้าร้อย
ดี
สู้เว้ยเพื่อลูก
<laughs> ลูกอะไร ลูกอะไร
ลูกกระเปียก นักแสดงท่านหนึ่ง จริงๆอ่ะฟอร์จะได้แสดงหนังแล้วแต่เจเขาไม่ให้ไปอ่ะ
ไม่ต้องไปหรอก
อืม เจเขาไม่ให้ไปฟอร์ดแบบอดเลยซีรีส์วายด้วย อดเลย
<laughs>
เฮ้ย
เขาติดต่อมาไปเล่นไหม
ก็จะไปแล้วเจไม่ให้ไปอ่ะตอนนั้นอ่ะ
หนังเอวี
ไปอันนี้ชอบเลย
เขาจะเอามารีรันใหม่เรื่องช่างแอร์ในตำนานอ่ะ
เฮ้ยอยากเล่นอยากเล่น
อืม แต่ต้องไว้ผมยาวก่อนนะเพราะว่าช่างแอร์ภาคเดิมเขาผมยาว
อ๋อจริงเหรอประมาณเท่านี้พอไหม
<laughs>
พอแล้วไปเลยเล่นกับซางมินเกาหลีคือใครครับผมซีรีส์วายต้องเข้าแล้วปะ เจ๊เขาบอกว่าเจ๊เขาไม่ให้รับครับเพราะว่าถ้าจะเล่นอ่ะต้องเล่นกับเจ๊คนเดียว
ใช่
ก็เลยแบบโอ้ยพลาดแล้ว เฮ้ย
ไม่อนุญาตค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราแบบแอบแอบไปแล้วแบบให้ซีรีส์มันเล่นแล้วให้เจ๊เขาไปดู
อืม
เพื่อนกามินซางมินอ๋อ ผมยาวถึงหลังเลยนะเท่านี้เลยเหรอจะสวยกว่าเจ๊เลยนะ ซังมินเป็นเพื่อนกับกามินอ๋อ
ไม่รู้จักเลย
อืมแต่รู้จักเคยเห็นกามินอยู่ครับตอนไลฟ์สดครับ เขาแบบน่ารักมากตะมุตะมิ อะไรนะหล่อค่ะแฟนไอดอลเอ้ยเจ๊เขาว่าเจ๊หล่อ เอาไปส่องใครอีกละเจ๊เนี่ย
ใครเลย
ไปส่องใครอีกละเจ๊
ใครเลย
ติดต่อมาดามฟันนี่เลยคือใครครับ มาดามฟันนี่ แล้วติดต่อมาดามแพรรี่ได้ไหมครับ เจ๊ไปไหนคะเจ๊เขาไปส่องอยู่เขาแบบ เขาละเอียดมากเลยนะเวลาใครมาเม้นต์มาไลฟ์ฟอร์ดอย่างเงี้ยใครที่ดูมีพิรุธอ่ะเจ๊เขาจะไปส่อง
โดนหมดนะฉันบอกเลย
แพรรี่สวย
ฉันยังไปสืบฉันยังสืบไม่ได้เลยว่าตอนนี้นางเอากางเกงในใครมาใส่ทุกคน
คนที่หน้าคล้ายๆเอปวีณา <laughs> จริงเหรอพี่ ผู้จะทำหนังซีรีส์วายกับซางมินจริงเหรอครับ อ่า เจ๊
ทำไม
สักเรื่องได้ไหมอะขอไปสักเรื่องหนึ่งอะ
no
เจ๊ที่ขอสักสักเรื่องหนึ่งอะ
no way
เออทำไมอะกลัวฟอร์ดแบบกลัวฟอร์ดดังนี่
ใช่เดี๋ยวดังแล้วจะทิ้งฉัน
เออ ก็ทิ้งเลยทิ้งเจ๊เลยทีเนี้ย
อ่ะตายหาละ
ก็เจ๊ไปแสดงเป็นแขกรับเชิญ โดนเบรกแล้วหนึ่ง ไม่เอาถ้ามีติดต่อมาฟอร์ดไปเลย
ไม่ได้จ้า
เนาะ เนาะเจ๊เนาะขอขอไปสักเรื่องหนึ่งเนาะ
no จ้า no จ้า
สรุปกางเกงในใคร อ๋อใครไม่รู้ฟอร์ดไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะ
ช่วยขานหน่อย ช่วยขานอะไรครับ ช่วยขาน
ขานชื่อเหรอ
อืม น้อยแล้วไงอ่า คุณน้อยแล้วไง ซีรีส์วาย พอไหวนะฟอร์ดแต่หนัง เอ วี นี่ไม่น่าไหว <laughs> จริงๆอ่ะชวนพี่แพรรี่ทำ OnlyFans แล้วแกไม่แกไม่เอาอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวคิดอีกเดี๋ยว นี่แหละช่องช่องหายไปหมดเลย
หยอก TikTok TikTok น่ารักที่สุดในโลก
เนาะผมไปนะ ผมไป อ่ะผมไป
อยากให้แพรรี่ขานพี่แพรรี่ขานชื่อเขาหน่อย
อ่ะผมไป
พี่แพรรี่เขาบอกให้ขานชื่อเขาหน่อย
ชื่ออะไรล่ะคะยังไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะพี่อะไร
คุณน้อยแล้วไง
สวัสดีค่ะคุณน้อยทุกอย่างโอเคนะคะ คุณน้อยไม่ต้องร้องไห้นะคะ
อ่า แพรรี่ขาเอ้ย น่ารัก อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวตีตีหนึ่งฟอร์จะไปนอนแล้วนะครับ
ถูกต้องฉันจะได้ออกไปวิ่ง
เดี๋ยวตีหนึ่ง อ่าตีหนึ่งฟอร์จะไปนอนแล้วนะทุกคน สวัสดีแม่รุณีนะครับผม คุณแม่ยังไม่นอนอีกเหรอครับ เรียกเรียกให้ขานค่ะ อ๋อ เรียกให้ขานค่ะ คุณแพรรี่ขา
ทุกคนเห็นตาดิฉันไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลย พี่แพรรี่ขอถามหน่อยครับว่ามีความคิด ถ้ามีความผิดสามารถบวชได้ไหม อ่ะเจ๊มา
ผิดเรื่องอะไรอ่ะ
ความผิดแบบไหนครับ
ความผิดเรื่องอะไร
ความผิดเรื่องอะไรครับ มีชู้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อีฟอร์ดมึงถามเองแล้วแหละอันเนี้ย
ไม่มีคนถามจริงๆอ่ะสมมุติอ่ะลองแบบมีชู้อย่างเงี้ยสามารถบวชได้ไหม
<laughs> มีชู้ต้องตายก่อนเท่านั้นค่ะ
อ๋ออ้าวตายแล้วจะบวชได้ไงเจ๊
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันบวชให้แทนค่ะเดี๋ยวฉันบวช
อ่ะ
ให้
<laughs> ชอบชอบสรุปนอนข้างนอกจริงพี่พี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊กตั๊กฝดได้นอนข้างนอกจริงๆ พรุ่งนี้ขายทุเรียนไหมขายครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ อย่าเพิ่งปิดได้ไหมได้ครับอ่ะเดี๋ยวอยู่ให้ก็ได้ ไปเต้นแตรวงด้วยกันไหมคะที่ไหนครับแม่แดง ไปเต้นแตรวงที่ไหนครับ
เออบอกแม่แดงเลยนะว่าถ้าจะเข้ามาหาเราอ่ะเย็นๆนะ
อ๋อแม่แดงครับถ้าเข้ามาต้องเข้ามาเย็นๆนะครับเพราะว่าถ้าเข้ามาเช้านี่เจ๊ไม่ตื่นนะครับผม
อย่าเข้าแม่อย่าเข้ามาเช้านะคะ
อืม
<laughs> เข้ามาเช้าไม่ได้เจอเรานะคะ
ใช่ มาตอนเช้าไม่มีคนตื่นนะครับ พรุ่งนี้แม่แดงไปหา ไม่เคยหาทาง ไม่เคยเข้าหาทางออกไม่เจอเลยเอ้ยเคยเยอะ ใครอ่ะ ถ้าหาทางออกไม่เจอ ก็เดินออกทางเข้าไปเลย เย่เย่เห็นหน้าแพรรี่ละเออเขาบอก ขายกี่โมงบอกด้วยจะสั่งให้แม่ที่ไทยกินตอนนี้พี่อยู่อิสราเอลโอ้โห
เราไลฟ์กี่โมง
สบายดีไหมครับพี่
เราไลฟ์กี่โมง
ไลฟ์ประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับไม่เกินนี้ครับผม
ใช่ช้ามากทุกคนกว่าจะกินข้าวแล้วนางอาบน้ำอีกชั่วโมงหนึ่งเอ่อหนีบผมอีกครึ่งชั่วโมงรีดผ้าอีกครึ่งชั่วโมง เนี่ยแทนที่เนี่ยแทนที่นางคุยนะ
วัดโยธานิมิตเหรอครับ อืมเอาเลยครับแม่ เอาเลยครับเอาเลย
ทุกคนแทนที่แบบนางนั่งคุยนะนางเอาผ้าไปใส่เครื่องซักผ้าเนี่ยได้ซักแล้ว
เออลืมเลยอ่ะเจ๊
พรุ่งนี้ซักเลย
ลืมเลยอ่ะ จะเที่ยงคืนละโอ้ยจะตีหนึ่งละ
อีกสามนาที
อ่ะมาทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยเร็ว จะไปแล้วขอของขวัญหน่อย
ไม่ต้องมาทำหน้าอ้อนคนอื่นนะ
ขอของขวัญหน่อย
เออ
ขอของขวัญหน่อยครับ เอ้ยขอบคุณขอบคุณพี่พี่พี่ภูมินะครับ
อีฟอ
ใช่ไหมครับ พี่พอมพี่ภูมิ ขอของขวัญหน่อยได้ไหมครับ
ใจง่ายเนาะเขาให้มาอยู่บ้านเขาก็มาเนาะ
อืมนั่นแหละ เฮ้อ
ใจง่ายมากเลยอ่ะ
รักกันรักกันรักกันมาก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 นะคะ ลูกชาย ลูกชายแม่ ชายรัก ชาย ลูกสุขแม่สุขลูกทุกข์ บอกแม่แม่พร้อมรับฟัง แก้ปัญหา
ไอเนี่ย
ไม่รู้ จัดไปหนึ่งดอกขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ไดฟุกุนะครับผม สวัสดีพี่เคน พี่เคนครับ สวัสดีพี่เคนนะครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ไดฟูกุนะครับผม ขอบคุณพี่ดาด้านะครับ พี่ดาด้าดิงดองนะฮะอ่า ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ น่ารักจ้าอืม ถ้าเป็นพี่แพรดี้เขาก็จะบอกว่า ที่บ้านมีกระจกค่ะ
ที่บ้านมีกระจกนะอย่ามาชมผัวฉัน
เออ
ออกไป
สวัสดีครับ นอนดึกจังนะ ใช่ครับ นอนดึกครับ เพราะว่าเจ๊รอเจ๊เขามาวิ่งครับผม
มานอนได้แล้วเร็ว
โอเค ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับทุกคน มีทองไปแล้วนะ
มันชื่อจบา
จะเรียกมีทอง จะทีหนึ่งแล้ว เฮีย
ทำไมไม่ปิดอันนั้นล่ะ ปิดไลฟ์สิ
เฮ้ย เข้ามาดิ
มันสะท้อนกัน